ครับผมวันนี้ผมจะพามาดูพญาปลวกนะครับ หลายคนไม่เคยเห็นนะครับ ว่าพญาปลวกเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะการอยู่ของเขานะเขาจะอยู่กลางจอมปลวกนี้นะครับ กลางจอมปลวกเราต้องขุดเข้าไปให้ถึงโพรงตรงกลางเขานะครับ มันจะหลวมๆครับพอมันหลวมๆมันจะเป็นโพรง พอมันเป็นโพรงปุ๊บมันจะลักษณะที่มันอยู่มันจะมีก้อน สังเกตดูนะครับ ขุดเข้าไปแล้วมันจะมีก้อนแข็งๆก้อนหนึ่งนะครับ ที่แข็งที่สุดนะครับ มันจะเป็นก้อนกลมๆนะครับ ถ้ามันไม่กลมมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ วางอยู่ในกลางกอครับกลางจอมปลวกนะครับ ก้อนแข็งๆเนี่ยครับ นี่นะครับ คือพญาปลวกจะอยู่ด้านในนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผ่าให้ดูนะครับ ว่าด้านในพญาปลวกเป็นแบบไหนนะครับ แข็งครับ ต้องค่อยๆสับนะครับ ถ้าสับทีเดียวจะไปโดนชั้นที่ตัวเขาอยู่นะครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับ ชั้นที่เขาอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราขุดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นชั้นแบบนี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำแบบนี้นะครับ เป็นแบนนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าเข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมผ่าออกมาแล้วนะครับ ชั้นที่เขาอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จะเรียบๆแบบนี้นะครับ ที่เขาอยู่นะครับ และนี่ก็คือนะครับพญาปลวกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพญาปลวก ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เพราะว่านี่มันเป็นปลวกเล็กนะครับ ไม่ใช่ปลวกใหญ่นะครับ เขาจะอยู่เป็นฐานครับแบนๆลื่นๆแบบนี้นะครับ ชั้นที่เขาอยู่นะครับ มีบริวารคอยหาอาหารมาป้อนนะครับ นี่นะครับ เป็นพญาปลวกนะครับ นี่ครับ เป็นตัวปลวกนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ท้องใหญ่นะครับ พญาปลวกรังหนึ่งจะมีตัวเดียวครับ ไม่บางทีก็มีสองตัวนะครับ ไม่เกินสองตัวนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ